สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ LENGZAP นะครับ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว PVP Thailand นะ ใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยก็โหลดกันมาแซบได้นะครับลิงก์กลุ่มอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลย ก็เป็น แนว PVP Thailand อะเนาะจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพวก เซตเขาเรียกว่าอะไร Predator MK ที่ผมเล่นในคลิปนะครับ เป็นซองอะไรเงี้ยก็ฟาร์มเอาได้นะครับ หรือว่าหาไม่รู้ว่ามีกล่องเปิดหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าตามมาเนี่ยจะได้อะไรนะแอดมินไม่ได้บอกเลยนะครับ ใครที่ลองตามมาดูเนี่ยก็ถามแอดมินนะครับว่าได้อะไรบ้างนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ รายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันว่าจะมันสักแค่ไหน มาแบบเงียบๆฟาดเรียบนะคะ เหมือนมีคนกำลังจะมาแถวนี้นะครับ เราต้อง ถ้าเป็นคนมีแค่นี้ว่า safe zone มันอยู่เยอะมากเลยนะ แตกไปหนึ่งชิวๆดักหัว easy man yeah <laughs> ดักแบบ easy ครับ โดดลงเก็บของชิวๆนะครับ ฮึบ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  ผมอันนี้อันไหนถึกกันวะอันนี้ถึกกว่านะครับที่ผมใส่นะถึกกว่า เราไม่เกรงกลัวใครทั้งนั้น เขาเรียกว่ารุ่นใหญ่ มาเอง ฮึบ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  ไล่ล่าแบบ professional เนี่ยคนเริ่มมากันแล้วนะครับ แบบมันวิ่งไม่ได้วะเมื่อกี้เฮียงงเลย เดี๋ยวแบบ professional มีคนมาแน่นอน 100% ครับ ไม่มีแปลว่าอยู่หลังเรานะครับ เนี่ยมันน่าอยู่ตรงนี้แหละ เจอเลยครับ ไม่เจอ มันน่าจะ2ตัว 2ตัวที่อยู่ตรงนี้ แต่เราหามันไม่เห็นเฉยๆ แต่เสียงตีนมันชัดแจ๋วมาก เสียงตีนมันชัดเจน เมื่อไหร่มันจะดัน โอเคมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห ตกไอ้เชี่ยกดผิด แม่งพลาดพลาดพลาด เอาใหม่ เอาใหม่ โดดไม่ติด โดดไม่ถึง เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ ขอเดินแป๊บ เราไปชั้น3เดี๋ยว ครับ เย้ย โดดไม่ถึงอีก <laughs> ขาสั้นจัด แนว PVP Thailand แนวนี้ขาสั้นหมด น่าอยู่ตรงนี้ปะ ในหน้าเราเนี่ย ไม่มี ตอนนี้ผมพยายามแยกแยะเสียงตีนอยู่นะ โอเค เห็นละ ครับ มา มึงโดดไหมสัตว์ มึงต้องผ่านทางนี้แหละ ไม่มีทางอื่นแล้ว เฮ้ย ข้างหลังนี่ว่าใช่ปะ มันโดดหลังเราได้นะครับ แล้วเราถอยได้รออะไร ขึ้นดีกว่า น่าจะมาตรงนี้แหละ เราก็ดักเอานะ คนเริ่มมาแล้วครับ ทยอยมาเรื่อยๆ โห ถ้ากูมีฟังก์ชันมองนะ แม่งไม่รอด แตกมาดิ ชิวๆไป สำหรับการดักหัว <laughs> ชิวไป เฮ้ย ใครเก็บปืนวะ โอเค ไม่มีนะครับ โล่เหรอ โล่นี้ก็ใช้ได้นะ ใช้โล่นี้ดีกว่า ไหนมันจะคนมาอีกไหม เด็กทอง โอ้ย กระเป๋าได้เต็มแล้วว่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราดักหัวเอา มันอยู่แถวนี้แหละ เนี่ย ใต้ตีนแล้วเนี่ย ได้ยินเสียงนะครับ มันน่าจะโดดมาไม่ถึงหลังเราหรอก ผมว่า ถ้าโดดก็คือตายเหมือนกันแหละ ดักหัวแบบมาฟักเกอร์ หัวแบบหัวทุกเฟส มึงขึ้นมาเมื่อไหร่มึงตาย โอ้ยเหี้ยเกือบตาย มาดิ อ๋อมีคนล็อกเราอยู่ ผมเห็นแล้ว เห็นแล้ว เดี๋ยวรอมันขึ้นมาดีกว่านะครับ แล้วเราค่อยขึ้น เฮ้ย แล้วเราค่อย เราค่อยจัดมัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมึงเล็งอะไร เฮ้ย มึงเล็งอะไร มึงเล็งอะไร ยังไงกูว่าดักหัวเป็น ชิวไป <laughs> สเต็ปตุ๊ดนี่มันใช้ได้กับทุกเซิร์ฟจริงๆ เขาต้องเปลี่ยนกระเป๋าก่อนนะครับ กระเป๋านี้น่าจะใช้ได้ 1,000 กิโล โอเค รู้เรื่อง ไม่มีเสียงตีนละ ไม่มีเสียงตีนกวนใจ แล้วมึงยิงอะไรล่ะ เฮ้ย งานเนี้ยเราต้องดิสนะครับทุกคน เพื่อเป็นความอิ่มของเรา พร้อมที่จะดิสหรือไม่ อาซึนะ โหปืนโคตรดีด ดิสดิรออะไร เพื่อความอิ่มและความอยู่รอด ไป เจอกันชาติหน้าแล้วกัน ไอ้หนุ่มเว้ย 6 5 4 3 2 1 สู้ผมเปิดปิดคลิปใหม่นะ ผมเลยมาอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจกัน ตอนนี้เราขอดูก่อนว่า ไป พร้อมวิ่งไอ้สัตว์ วิ่ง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  ข้างล่างตัวหนึ่ง บนหัวเรา ถ้าเราเดินอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็ไม่รอดนะครับ ถ้ามันเห็นเรานะ ผมไม่มั่นใจว่า Minecraft เนี่ยมันจะถึกขนาดไหน ต้องรอดูกัน แต่เชี่ยนั่นน่ะเจอกูเลย โอ้ยเชี่ยนอนไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บนหัวเราเนี่ยแหละ น่าจะมีคนนะครับ ครับหนี หนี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 เอ้ยดักหมดอะสัตว์กูไม่สนว่าใครเว้ย กูดักหมดกูดักหมด กูจัดหมด สักพักแม่งอยู่หลังเราไอ้เหี้ยเล็งหัวแล้วอะ เสียงตีนมันอยู่ตรงนู้น แต่ผมก็จะแอบอยู่ดี เพื่อเป็นงานศิลปะ
เพื่อนผมรู้เพื่อนอยู่ปะเนี่ย
เนี่ยมันหลุดไปตัวหนึ่งนะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยเสียงตีนมาแล้ว
เอาเลยปะล่ะ
เสียงตีนมาแล้ว เอ้ย ไอ้เหี้ยงานนี้กูจะแอบอย่างเดียวเลยเหรอวะไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเสียงตีน เสียงตีนอย่างนี้ ยังไม่ถึงน่าวันอยู่ชั้น2หรือชั้น3นี่แหละ จากการคำนวณนะครับ แอดมินบอกว่าวันนี้คนทำคลิปเยอะมาก น่าจะ5คน แต่ว่า
โหมาตี้ครับ
เฮ้ยไอชิ้นนี้น่าสนใจนะที่จะเป็นพวกเรา เอาไงดีทุกคน เราตีไปก่อนแล้วกัน โอเคมันน่าสนใจดี
โหมาครับเพื่อนเพื่อน
ไหมครับขึ้นเหรอไหมครับคือเซ็ต
ขึ้นไปแดงแล้ว
เพื่อนผมมาแล้วเพื่อน
มาตามกูมาเพื่อน
มันขึ้นไปแดงไปแล้ว
เออมาหากูนี่แหละ สวย เฮ้ยมีเซตอยู่ข้างหน้าเรา ผมเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะ กับการที่เราต้องแคมป์เนี่ย มันไม่ใช่ทาง มันบ่ใจทางนี้ ไปไหมเพื่อน จัดไหม จัดไหม น่าอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไม่มีตัวขึ้นไปแดง
อ๋อกูเจอแล้วกูเจอแล้วตัวนึง มันน่าจะไม่โดดหลังเราหรอก จากประสบการณ์และท่าทาง แต่กูจะโดดหลังแม่งนี่แหละไอสัตว์ไม่ขึ้นมาสักที เฮ้ยมันทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยเฮ้ย เริ่มไม่ไหวแล้วนะ กับการรอคอยครั้งนี้ เออโดดหลังดิเพื่อน โอ้โหไอชิ้นนี้ก็ตุ๊ดเหมือนเราเลยเลยเฮีย มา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  ขออนุญาตดู อ๋อมันอยู่บนหัวเราเหรอ ใช่ปะ บนหัวเราเลย แล้วเราต้องหา ไอ้ชิ้นนี้ก่อน หาไอ้ อยู่ไหนวะ หาไอ้ชั้น3ก่อน ไอ้ชั้น3ไอ้ชั้น3อยู่ไหนวะ เหมือนผมจะเจอละ มานี่เพื่อน กูโดดหลังเลยกูไม่รอแล้วไอ้สัตว์ มาดิเอาอยู่ข้างหน้าเรา แตกหนึ่งสวยสวยไอ้สัตว์แตกสองสวยเพื่อน เขาเรียกว่าสเต็ปไหมครับ โอ้โห แม่งไม่ได้ปรับยาใช่ไหมครับพูดถึกเลย กลัวจริงละ คือชุดเดียวมันก็ตายเลยนะครับ ตีใหม่ไป เจอกูเลย ถึงไอ้ที่นี่จะไม่ช่วยกูเถอะ เจอแล้วหนึ่งตัว ตายสองแบบชิวๆ เก็บคืนเลย เหมือนมีตัวกำลังจะมาเอ้ยเพื่อนเก็บไปครับเนี่ยเพื่อนใส่เพื่อนใส่ แตกหนึ่งมาดิ น่าจะหมดแล้วนะครับ งั้นเก็บเลย มาอีกตัวได้ยินเสียงตีน เสียงตีนใช่ไหมเพื่อนบอกกูที สวยเพื่อนลูกสองลูกสองเก็บเก็บเก็บ โอ้ยเยอะแรงจังวะ เจ้าลูกสองโคตรแรงเลย เก็บไปเก็บไป เก็บให้หมดเว้ย M1 ไม่ต้องเอาหรอก ขอเล่นซองได้ไหม เฮ้ยเพื่อนเล่นแล้วไม่เป็นไร มา ดักนี่แหละมีแต่ได้เพื่อน เราจะไม่ทอดทิ้งกันเว้ยไอ้ชิ้นนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน มาแล้วเสียงตีน มาดิสัตว์ เพื่อนกูรุ่นใหญ่เฮ้ย ลูกซองไปไหนวะ ไอ้ชิ้นนี้ใครเนี่ย เจอกูเลย โดดไหม โดดขอเล่นซองได้ไหม สวยเพื่อนเฮียรุ่นใหญ่ ผมต้องหาลูกซองเว้ยเมื่อกี้ลูกซองมันมาไม่เหรอวะ แอบมาเพื่อนแอบแอบแอบ ไปแดงแล้ว เอาไงดี
เดี๋ยวมาได้ไหม
ฮะเดี๋ยวมา เฮ้ยมึงไปไหนอะ เฮียหนีกูเฉย ไอสัตว์แม่งทอดทิ้งกู ไอ้มันทอดทิ้งกู เดี๋ยวมันก็ตายแล้วน่ะไอ้เหี้ยทอดทิ้งกูอะ โอ้แต่เพื่อนได้ลูกซองลูกซองโคตรโกงอะทุกคน รัวจัดอะหัวสองคือดับอะดับอนาถซัมเปอร์เซล เฮ้ยกูอยู่ไงอะตอนเนี้ย ยังบอกเดี๋ยวมา เออก็ได้ปะ เราก็ต้อง ยอมรอนะครับต้องรอเพื่อนไป ไม่ครับผมก็อยากดิสอยู่แล้วแต่แบบ มันจะขาดตอนแน่ทุกคนเข้าใจผมใช่ไหม ผมเข้าใจผมแหละ มีคนกำลังมาฝั่งนี้ ไม่มีละไปละ Dash to be me มันน่าจะถ้าเราเดินไปเดินมาเยอะนะครับมันจะได้ยินเสียงตีเรานะ แต่ชิ้นนี้ไม่มาสักทีเฮ้ยคอมหรืออะไรเนี่ยมันกากจังอะ ไม่ได้บูลลี่ เหมือนมันจะได้ยินเสียงตีเราแล้วนะครับตอนนี้
มันอยู่ห้องไหนวะเพื่อนมันอยู่ห้องไหนเนี่ย
เนี่ยมันได้ยินเสียงตีเราแน่ กูบอกเลย เสียงตีนกูเป็นประจักษ์แล้วตอนนี้ ในที่สุดมันก็มา เพื่อนเลิฟกู ชิบหายแล้วมันเห็นแล้วโอ้โห แตกหนึ่งโอ้โหไม่เข้าหลังกูอีก ห่วย มารอบสุดท้ายผมจะพยายามเดินบวกแบบสุดความสามารถนะครับคน กับไซก้ากระบอกนี้ ผมพยายามที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยผมบอกให้ ขอ
มา
โอ้ยบวกกันแล้ว
สวย
กูหนีเลยสัตว์เจอกันชาติหน้าแล้วกัน
สวยเพื่อน
ไหนมันจะโดดมาไหมไม่โดดมา ไม่โดดมางั้นกูขอไปเลย ครับ
เฮ้ยเพื่อนโดน
ไหนวะ ถอยไหมเพื่อน กูดักหัวให้ แตกซึ่ง ถอยเพื่อน แตกสองมาดิสัตว์ระเบิด มันไม่ง่ายตัวนึง แตกสามไอสัตว์จบ ไอ้เหี้ยกูอ่ะรุ่นใหญ่ จบนะไม่เจ้าไม่จับเจ้าไม่เจ้าหรือเฮ้ยจบเจ้าไม่เล้าหรือ <laughs> อะไรของกูวะ ไปเลยสัตว์ได้ลูกซองสองกระบอกเว้ย ส่วนนี้ ต้องช่วยให้เพื่อนเก็บเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วเพื่อน แบ่งกันแบ่งกัน มีแย่งเก็บหัวไหมล่ะเฮ้ย แตกหนึ่งเพื่อน แตกสองไอ้สัตว์มาดิ หมดแล้วเหรอหมดแล้วเพื่อนเฮ้ย
เพื่อนตีนี่หน่อยดิ
ที่ใครวะ
ตีเลข3หน่อยเพื่อน
ที่เลขสามโอเครู้เรื่อง
3213
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง งานเนี้ยมีดิสไอสัตว์ กูไม่ดิสไอสัตว์ตามมาตามมาพลทหาร พลทหาร มันอยู่ไหนวะ
ไปสองเพื่อนจะเพื่อนเลิฟ
เป่าย้ายบ้านชิ้นน่าสนใจ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเพื่อนตายหนึ่ง
สวยสวย
เพียวมีตัวขึ้น
เฮ้ยเอาดิดิเอาดิชั้นสองอ่ะเออสวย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 
สองตาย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 สอง
ตายหนึ่งแบบเชียวๆกระเป๋าย้ายบ้านผมไปเก็บ MK แล้วกันนะเคไปขอลาก่อนขอดิดก่อน
เองเกินไปปะวะมาฟักเกอร์
ฮะ
ขอดิดก่อน
กูเริ่มขาย
ไปแล้วอิ่มเว้ยอิ่มเว้ย ดีตรงไหนดีวะทุกคนตรงนี้แหละปลอดภัยสุด ลาก่อนแล้วกัน9 8 7เฮ้ยมันมีคนมา6 5 4 3 2 1ไปรอบสุดท้ายนะครับผมไม่จัดแม็กยงแม็กยาจัดแค่เอ้ยจัดแค่ยาแม็กนะไม่ได้จัดโล่มาเลย เพราะมาเก็บเอาดาบหน้าเอาแล้วครับ เพราะผมจะอาจจะไม่ได้มีกระเป๋า แล้ว ไอสัตว์กูไม่มีกระเป๋าจริงด้วย
คิวเพื่อนตีมาหน่อย
ซื้อแล้วกันขอตีเพื่อนก่อนนะครับ ซื้อกระเป๋านี้ ครับ มันอยู่ข้างบนเพื่อนเอาไง เราพร้อมลุยหรือเปล่าพร้อมลุยพร้อมโลด
เก่าเดินมาหน่อยครับผม
เย้เก่าๆเดินมาหน่อยครับผม
เพื่อนนายดิสเพื่อน
เอาเรื่องว่า
โดดไป โดดไปนุ่ม โดดไปดิ ไม่โดดหรอ ทำอะไรวะไม่โดด
ที่กี่คนครับท่าน
สองคนครับ
อ๋อมันดักไอ้นี่อยู่ผมนึกว่ามันจะดิส
หลบลุงหนึ่งลุงหนึ่งลุงหนึ่งเพื่อน
เอาไง สวยดิ ลูกหนึ่งทำไงอ่ะไอ้ลูกสองสวยสวยสวย
ลุงสองเพื่อนลุงสอง ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ลูกสองนี้ก็ดักหัวดิ มาดิเฮียจะกูสะบัดไปดิ เป็นไงครับยังเก็บของไม่ได้นะ เก็บสองเล่นไหมเพื่อนเก็บสองเล่นไหม มันน่าจะอยู่ใต้ตีนเราเนี่ยแหละสักตรงอ่ะสวยสวยให้เพื่อนเก็บซองมาครับ นี่ใต้ตีนนี่เลยเจอเลย ไอ้เชี่ยไม่ตายได้ไงวะ มาดิสัตว์แตกหมด เฮ้ยคาร์บอยเซตอะไรวะเพื่อน
300 แตกนี่หว่า300 300เจ็บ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 
ใช่หรอ ว้าวคาร์บอยเนี่ยเหรอ
300
อุ้ยถึง82แตกหมดไอ้สัตว์ สวยเพื่อนเลิฟผมดินะ ฮีได้300มาเฉยเลยก่อนจบคลิป งงเลยผมนึกว่าไอ้คาร์บอยเนี่ยมันไม่ใช่300หรือหาเหวอะไรสักอย่างเนี่ยมาผมยืนนิ่งๆฮึบนี่ตั้งโล่ไปชิล ไหนมึงจะวัดกับกูไหมล่ะของกูไปอ่ะ กูจะเอามึงไปด้วยไหม นี่ไงไปดิ เดี๋ยวกูสะบัดแบบไม่เลือกหน้าไม่ใยดีอ่ะ ผมว่ามีดเนี้ย ไม่มีค่าแล้วว่ะ ครับครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์ว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคบ๊ายบาย